การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการสำรวจเพื่อกำหนดเขตที่ดินของการรถไฟทั่วประเทศ และว่าจ้างเอกชนสำรวจเพิ่มเติม โดยใช้ระบบ จี ไอ เอส ซึ่งเป็นระบบดาวเทียมเดียวกับกรมที่ดิน เพื่อนำมาทำฐานข้อมูลดิจิทัล ที่ครบถ้วนถูกต้องและทันสมัย คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ปี สำหรับจัดทำฐานข้อมูลในการบริหารทรัพย์สินของการรถไฟที่มีอยู่ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด สำหรับที่ดินที่สำรวจแล้ว สองแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ไร่ แบ่งเป็นย่านสถานี สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองแปด ไร่ เขตทาง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ไร่ ที่ดินลอย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบจุดห้าหนึ่ง ไร่ การใช้ประโยชน์ที่ดินของการรถไฟไม่สามารถดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ด้วยสาเหตุหลายประการ เช่นสัญญาเช่าที่ดินที่ใช้เมื่อหลายปีก่อน มีการจัดเก็บค่าเช่า ในอัตราที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ต้องปรับปรุงค่าเช่า สอง ที่ดินในอดีตที่หมดสัญญาเช่าไปแล้ว ยังมีการบุกรุกครอบครองอยู่ ซึ่งการรถไฟไม่สามารถจัดเก็บค่าใช้ผลประโยชน์ได้ สาม ที่ดินที่ว่างเปล่าและที่ถูกบุกรุก อาจจะเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการของประชาชน เข้ามาใช้ที่ดินของการรถไฟ จะต้องจัดระเบียบ สร้างความเข้าใจกับประชาชน สำหรับที่ดินที่นำไปใช้ไม่ถูกต้อง ได้รับการรายงานว่ามีคนบางกลุ่มนำที่ดินไปหาประโยชน์กับชาวบ้านที่รู้เท่าไม่ถึงการ เช่นนำไปหาประโยชน์โดยให้เช่าต่อ โดยที่ชาวบ้านไม่รู้ สำหรับพื้นที่บุกรุกต้องจัดระเบียบอย่างเด็ดขาดโดยไม่ประนีประนอมแบ่งเป็นสามประเภท คือการบุกรุกหรือล่วงล้ำเข้าไปในเขตสถานี ก่อให้เกิดอันตรายในการเดินทางรถ สอง การใช้ที่ดินของรฟท.ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัย เป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ก่ออาชญากรรม แหล่งอิทธิพล หรือสร้างบ่อนการพนัน หรือนำไปหาประโยชน์ที่มิชอบใดๆ สาม พื้นที่บุกรุกที่กีดขวางทางน้ำก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง กระทบความเป็นอยู่ของประชาชน แล้วยังลุกลามท่วมขังไปในพื้นที่วงกว้าง การรถไฟได้ตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาผู้บุกรุกบริหารจัดการ และจัดระเบียบการใช้พื้นที่บริเวณบ้านพักนิคมรถไฟกมสิบเอ็ด นิคมรถไฟมักกะสัน บางซื่อและจิตรลดา เพื่อดำเนินการจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ทั้งที่ดิน อาคาร สิ่งปลูกสร้าง โดยควบคุมติดตามและแก้ปัญหาต่างๆ รวมถึงการทำสัญญาแผนผังขอบเขต ให้มีความถูกต้อง ชัดเจนและเป็นธรรม ตลอดจนเข้าไปจัดระเบียบตลาดนัด ร้านค้าต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขณะเดียวกันจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อม เพื่อดูแลความเป็นอยู่ให้แก่คนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาจราจร การคืนพื้นที่สัญจรฟุตบาท พื้นผิวจราจร การแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง การขุดลอกคูคลองทางระบายน้ำ การดูแลรักษาความสะอาด ระบบสาธารณูปโภค การแก้ปัญหาอาชญากรรม การป้องกันการเกิดอัคคีภัยบ้านพัก รวมถึงสร้างสวัสดิการที่ดีแก่พนักงาน จากนโยบายดังกล่าวของผู้ว่าการรถไฟ จะช่วยให้การแก้ปัญหาผู้บุกรุกพื้นที่ที่มีมายาวนาน ให้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม ช่วยให้การรถไฟสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์พื้นที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ และสร้างรายได้ให้กับองค์กรอีกทางหนึ่งด้วย ที่สำคัญยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานรถไฟ ซึ่งถือเป็นหัวใจในการพัฒนาองค์กร ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถนำพาการรถไฟ ให้เป็นที่พึ่งของการให้บริการเดินทางขนส่ง แก่ประชาชนคนไทยในทุกระดับต่อไป